สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ พระคาถาแค่สี่คำสั้นๆ เป็นหัวใจของพระแม่ธรณี หมั่นสวดภาวนา จะสำเร็จสมหวังทุกประการ มีเงินทองไหลมาเทมา มีแต่คนรักคนเมตตา สมหวังทุกสิ่ง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องการงาน เรื่องความรัก เมกะมุอุ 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 เมกะมุอุ